เอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับหลายคนนะฮะก็จะมีนึกถึงเกี่ยวกับเรื่องช่วยกันรักษาดูแลโลกของเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ รู้ไหมครับทำไมทุกวันนี้ต้องพูดถึงเศรษฐกิจ บี ซี จี ทำไมทุกวันนี้เราต้องบอกว่าเราต้องช่วยกันลดลดลดโลกร้อนทำไมต้องช่วยกันทำไมถุงพลาสติกเราต้องลดการใช้น้อยลงแม้ว่ามันอาจจะใช้เวลาอย่างยาวนานก็ตามนะครับหรือแม้แต่การปลูกป่าขึ้นไปเรื่อยๆคือมันเป็นเรื่องระยะยาวก็จริงนะแต่ยังไงสอนลูกสอนหลานกันนะครับเพราะว่าถึงทำตอนนี้เพื่อให้ลูกหลานอยู่ได้กันในอนาคตก็เหมือนอย่างที่โครงการของทางกลุ่มของของปตทเนี่ยนะครับก็คือทางปตทเนี่ยเขามีการจัดมอบรางวัลการประกวดพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ สิบสอง ประจำปี หกสามถึงหกห้า เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยดรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยนะครับก็เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก หญ้าแฝกทุกคนไทยรู้จักดีนะฮะอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ สิบสอง ภายใต้แนวคิดรักน้ำป่าดินด้วยแฝกองค์ภูมินฟื้นถิ่นยั่งยืนนะครับอันนี้เขาก็จัดประกวดดูวิธีการพัฒนาจะเป็นอะไรยังไงนะครับ ภายใต้ความร่วมมือขององค์กรที่ร่วมจัดซึ่งก็ได้แก่มูลนิธิชัยพัฒนานะครับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับกรมพัฒนาที่ดินและก็ปตทจำกัดมหาชนเพื่ออะไรครับเพื่อต้องการส่งเสริมขยายการปลูกหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างยั่งยืนนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานจริงๆในการดูแลรักษาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยคือดินกับน้ำนะครับอาการจัดครั้งนี้นี่นะครับก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับทรงพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศและรางวัลชมเชยก็ได้รับโล่พร้อมเกียรติบัตรจากองค์กรร่วมจัดนะครับก็โอ้โหขนส่งเข้าประกวดโครงการตั้งห้าสิบแปดผลงานเนี่ยนะฮะแล้วก็แบ่งการประกวดออกเป็นสองผลงานก็คือประเภทส่งเสริมการปลูกและขยายผลอันนี้สามสิบแปดผลงานและประเภทส่งเสริมหัตถกรรมผลิตภัณฑ์จากใบหญ้าแฝกอันนี้ยี่สิบผลงานนะครับก็ยินดีสำหรับคนที่ได้รับรางวัลกันไปด้วยซึ่งเรื่องอย่างเงี้ยเป็นโครงการที่มันสะท้อนถึง การตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมกันแล้วนะครับคือถ้าเป็นโครงการอย่างนี้สมัยเมื่อก่อนเนี่ยคงยากแล้วครับไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้เราต้องช่วยกันแล้วนะฮะเราเห็นฝนตกแป๊บเดียวน้ำท่วมชนิดที่ระบายไม่ทันเดี๋ยวนี้น้ำท่วมกทมสามวันถึงจะลดนะฮะ เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับถ้าเจ็ดวันจะผิดปกติเข้าไปใหญ่แล้วฮะเหมือนกับปีห้าสี่นั้นขังเป็นหลายเดือนกันเลยนะครับงั้นพวกนี้มันมาจากร่วมแรงร่วมใจซึ่งกันและกันครับช่วยๆกันนะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ